สวัสดีครับ มาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมปี09กันครับ ครับองค์นี้ก็เป็น พระ วัดบางขุนพรหมนะครับ สร้างเมื่อปี 2509 ครับด้านข้างนี้ก็จะมีเป็นรอยตอกตัดนะครับ สภาพเนื้อของบางขุนพรหมปี09เนี่ยจะเป็น เรียกว่าเนื้อจะมีรอย แล้วแต่นะครับ บางองค์จะมี เป็นรอยแก่ผงน้ำมัน เนื้อแก่ผงแก่ปูน เปลือกหอย นะครับ แต่พุทธลักษณะ ก็ ถือว่าเป็นพระที่ยังดูง่าย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสวัสดีครับ